สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะฮะวันนี้มาอยู่กับผมทีมงานทรงทรัพย์รถขุดเล็กนครพนมนะครับ มา รับจ้างขุดทั่วทีปนะครับ อยู่ที่ ศาล จังหวัด สกลนครนะฮะ วันนี้เราอยู่ในวันที่ 21 21หรือ22วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ เดือนพฤศจิกายน 63 นะฮะ มาเกาหน้าดินครับ เพื่อที่จะ ให้ผู้รับเหมาเขาเทปูนนะฮะ รับงานรายวันครับผม มาคู่กับ6ล้อดำนะครับ วิ่งเอาเศษดินที่เกิน เอาไปเททิ้งนะครับ งานนี้ก็เหมากันเป็นรายวันทั้งสองอย่าง อันนี้ก็ฝีมือ เด็กใหม่นะครับ ก็เป็นยังไงก็ดูกันเอานะฮะ เกาหน้าดิน ก็หน้างานเราก็ใช้รถขุด U55 นะครับ มา เข้างาน 3 ตันยังทำแอร์ไม่เสร็จนะครับ คอมแอร์พัง งานก็หลั่งไหลเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็พอได้ทำนะฮะ หน้างานเป็นการขุดวางท่อแล้วก็ปรับพื้นที่เพื่อเทคอนกรีต นะครับ เนื่องจากพื้นเก่าไม่มีระบบ ระบายน้ำเสียนะฮะ ก็ ทางผู้รับเหมาก็ได้รื้อถอน พื้นเก่าออกแล้วก็ขุดวางท่อ ระบบถังบ่อพักนะครับ ท่อขนาด 40 เซนนะฮะ งานแค่ครึ่งเดียวนะครับตัวนี้ ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งหลังจากเทเสร็จ อยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดสกลนครนะครับ อยู่ข้างกับศาลากลาง สำหรับรถขุดนะครับ ก็เป็นไซส์ขนาด 5 ตันนะฮะ ใช้งานมาแล้ว 2,500 ชั่วโมงนะครับ เพิ่งจะเตือน เมื่อวานนี้นะครับ 2,500 ชั่วโมง 2 ปีเต็มครับ สภาพรถ 2 ปีนะฮะ เมื่อวานก็สายไฮดรอลิกแตกนะครับ ก็เป็นสายตัว ลายแยกนะครับ ขุด footing อยู่ดีๆก็ น้ำมันไฮดรอลิกรั่วนะฮะ ก็เลยทำการเปลี่ยนสายนะครับ หมดไปเลย 700 แต่หัวเดิมนะครับ สายใหม่แต่หัวเดิม แดดร้อนครับไม่รู้ <laughs> ฤดูหนาวหรือฤดูร้อนนะฮะ กลางวันนี่แดดร้อน อันนี้ก็บรรยากาศ 3 โมงเกือบ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ อีกชั่วโมงหนึ่งก็เลิกงานแล้ว ทางลูกค้าเรียกตัวมากัน 2 วันนะครับ โดยคร่าวๆ 2 วัน ผมว่าน่าจะกว่าอยู่นะครับ เศษดินก็เอาไปทิ้งระยะทางก็ 10 กิโลนะครับ ไปกลับก็ 20 กิโล เนี่ยครับ เด็กใหม่หัดเกา ฝีมือเป็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ฝึกเด็กใหม่ ความลึกของคอนกรีตที่จะเทนะครับ 20 เซนนะครับ ให้ขุดลึกลงไป 20 เซน ระวังสายไฟ สายไฟเด้อนะ บุ้งกีค่อนข้างหลวมนะครับ อายุก็2 ปีเต็ม ยังเหลืออีก3 ปีครับ เป็นไทย แดดร้อนแต่ก็ทำงานสบายนะครับ รถ ตู้แอร์นะฮะ รถเราแอร์ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นอกจากสวตัน ตันก็2 รอบ ก็ให้เขามาล้างก็หายนะครับ แต่คอมแอร์ หรือว่าอะไรก็ยังไม่มีปัญหานะครับ มันสิท่วมหัวแล้วเด้อย่างออกไปนี่ก่อน เออ นี่ครับฝีมือลูกน้องใหม่ครับเพิ่งหัดยังไม่ถึงเดือนนะฮะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ท่านใดอยากสอบถามเพิ่มเติมเลยให้คำแนะนำแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าจะจ้างงานก็คอมเมนต์เข้ามาได้ด้านล่างนะฮะหรือว่าจะโทรมาเบอร์โทรใต้คลิปแอดไลน์มาเลยก็ได้นะครับ สุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทีมงานเรานะฮะ จะพยายามถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ